พวกเราคิดว่าข้อไหนถูกต้องฮะ
ดีค่ะ
ดีครับ
โอเคนะฮะเพราะว่าอันนี้บอกว่าไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมฮะฉันทามติวอชิงตันนะฮะ ไม่เคยนะฮะไม่เคยมุ่งสร้างความเป็นธรรมให้กับรายได้ ให้กับทุกคนในบนโลกนี้เลย นะครับ ปล่อยปล่อยเขาเขาคิดว่าไอ้ความเป็นธรรมเนี่ยมันเกิดจากการที่ทำให้เกิดตลาดเสรีแต่จริงๆแล้วมันเกิดความเป็นธรรมหรือไม่เกิดเป็นธรรมไหมอ่ะ ไม่รู้นะฮะซึ่งที่จริงแล้วมันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาเยอะแยะนะฮะอย่างเช่นข้อสี่นี่ก็ใช่นะฮะ ดังนั้นข้อตอบคำตอบในข้อนี้ก็คือข้อดีนะฮะ ตามที่เพื่อนเราบอกมา ข้อสองบริโภคนิยมส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไร มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นใช่ไหม ซื้อเยอะค่าใช้จ่ายมากขึ้นใช่ซื้อสินค้าโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ที่แท้จริง ใช่หรือเปล่าก็มีมีส่วนด้วยอันที่อันที่สามเป็นหนี้จากการบริโภคเกินความจำเป็น เราบริโภคความหมายกันมากกว่าใช่ไหมฮะทำให้เรา เราใช้เงินในการซื้อการบริโภคตรงนั้นแล้วทำให้เกิดการเป็นหนี้ขึ้น นั้นข้อตอบคำตอบข้อนี้ก็คือข้อ ข้อดีนะฮะ โอเคนะครับ คราวนี้มาดูข้อที่สามนะฮะ ข้อใดไม่ใช่การลื่นไหลไปมาของสิ่งต่างๆหรือสรรพสิ่งนะฮะติงนะฮะห้ามิติ ตามการมองของอรชุนอัปปาดุไร พวกเราคิดว่าข้อไหนฮะ
ดีครับ
ข้อมูลข่าวสารข้อมูลข่าวสารนี้ใช่นะฮะ B หรือ D ครับเมื่อกี้ตอบตอบข้ออะไรนะฮะ
ดีครับ
D โอเค คนอื่นล่ะครับ ข้อนี้นะฮะเป็นข้อที่ถูกต้องใช่ฮะถ้าเราดูตามเอกสารนะฮะก็ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ ข้อข้อ A เนี่ยเป็นข้อที่เป็นการเลื่อนไหลของที่อัปปาดุไรเนี่ยเป็นคนนำเสนอมีผู้คนข่าวสารอุดมการณ์เงินตราใช่ไหมฮะเทคโนโลยีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ นั้นไอ้ทรัพยากรเนี่ยยังไม่ใช่นะฮะข้อตอบอันนี้ก็คือตอบข้อดี ข้อสุดท้ายของบริโภคนิยมก็คือเขาบอกเขาถามว่านักเศรษฐศาสตร์คนใดที่เสนอแนวคิดเรื่องอัดฉีดความต้องการของผู้บริโภคให้เพิ่มมากขึ้น ใครครับ คนในรูปนะฮะ คนในรูปก็คือคนนี้ครับจอห์นเมนาร์ดเคนนะฮะ เป็นคนที่เสนอแนวความคิดนี้แล้วทำให้เกิด การบริโภคนิยมขึ้นทั่วโลกนะฮะ นั่นก็คือ สี่ข้อนะฮะมีใครสงสัยหรืออยากซักถามหรืออยากแลกเปลี่ยนไหมฮะใน ใน การสอบย่อยหัวข้อที่สามนี้มีไหมครับ โอเคถ้าไม่มีผมไป
อาจารย์ได้แจ้งผลสอบย่อยที่สามยังครับ
ยังครับผมยังไม่ได้แจ้งไปใช่ไหมฮะนั่นเดี๋ยว
ครับ
เอ๊ะแจ้งหรือยังยังเนาะผมแจ้งแค่สองใช่ไหมฮะยังขาดสามกับสี่โอเคเดี๋ยว
ยัง
วันนี้ผมอาจจะเข้าไปแจ้งให้นะฮะ โอเคคราวนี้มาดูหัวข้อที่สี่นะฮะ การสอบย่อยหัวข้อที่สี่เรื่องชาตินิยมกับอาวุธร้ายของสังคมไทยนะฮะ ข้อแรกบอกว่าลัทธิชังชาติเนี่ยสอดคล้องกับนิยามชาตินิยมตามลักษณะใดตามลักษณะตามข้อใดครับ พวกเรา คิดว่าข้อไหนฮะ
หนูตอบเชิงเชิงลบค่ะ
บี
B ใช่ไหมคุณตอบเลยก็ได้ฮะตอบ B กับ D มันอาจจะคล้ายกันใช่ไหม ใช่คำตอบที่ถูกคือข้อนี้ฮะเพราะว่าลัทธิชังชาติเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำลาย กลุ่มคนบางกลุ่มหรือคนที่เห็นต่างทางการเมืองอย่างเช่นหมอวรงค์เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่นิยมเจ้าแล้วก็นิยมในเรื่องของอะไรนะฮะที่เห็นด้วยกับอำนาจนิยมใช่ไหมการปฏิวัติ เอ้ยกับให้การแบบว่าการทำรัฐประหาร เขา เอาคำนี้ขึ้นมาโดยเจตนาของการศึกษาของวันโอวันนะฮะเขาพบว่าลัทธิชังชาติเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะล้มพรรค อนาคตใหม่ นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปอ่านเอกสารที่ผมเคยบรรยายให้พวกเราฟังนะฮะ ก็จะพบเรื่องนี้นะฮะ เอ๊ะในเอกสารผมไม่ได้เขียนเรื่องนี้ไว้ให้ใช่ไหมฮะเพราะว่าอันนี้เป็นการสอนในชั้นเรียนนั้นถ้าใครไม่ได้เข้าชั้นเรียนก็จะตอบข้อนี้ได้ ยากยกเว้นอ่าน อ่าเขาเรียกว่านะข่าวสารบ้านเมืองมาตลอดถึงจะเข้าใจเรื่องนี้นะฮะ ข้อสองนะฮะการชูสามนิ้วของกลุ่มเยาวชนปลดแอกหมายถึงข้อใดครับ
เอครับ
A นะฮะโอเคนะครับข้อ A แล้วโกงเจ้าเอ้ยโกงข้าวล้มเจ้าเผาเมืองนี้ ของใครพอรู้ไหม ขอบคุณชื่นชมลาก่อนนี่ของใครรู้ไหม อืม เอ่ออันที่สอง อ่าใช่อันนี้ของ Hunter Game แล้วของอันที่สองล่ะครับข้อ B ล่ะครับของใคร ก็คือของ ของคนนี้ฮะของคนนี้ นี่ฮะวรงค์ คุณหมอวรงค์นี่นะฮะที่เขาผลิตคำว่าชังชาติขึ้นมา คนนี้ผลิตคำนี้ขึ้นมาด้วยนะฮะ เป็นกลุ่มนี้ไม่ไม่ใช่ผลิตคำนี้คือกลุ่มกลุ่มคนเหล่านี้ผลิต ผลิตอ่าสามนิ้วเนี่ยใส่ความหมายไปว่าเป็นโกงข้าวล้มเจ้าและเผาเมือง โอเคนะครับ ข้อที่สี่ข้อที่สามนะฮะข้อใดไม่ถูกนำมาสร้างรัฐประชาชาติไทย ข้อใดฮะ เพลงชาติไทย แผนที่ประเทศไทย
ดีครับ
แบบเรียนประวัติศาสตร์ไทย ภาษาอีสาน เมื่อกี้เราตอบว่าข้อไหนนะ
ดีครับ
D โอเค D dog นะ โอเค ข้อนี้ฮะ ตั้งแต่เรา รู้จักคำว่าอีสานมา หรือมีคำว่าภาษาอีสาน ซึ่งภาษาอีสานเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าภาษาลาวนะ ภาษานี้ไม่เคยถูกเอามาสร้างรัฐชาติไทยเลย นะฮะ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับ ประเทศโลกที่สามส่วนใหญ่แล้วสร้างรัฐชาติขึ้นมาตามข้อใดฮะ ก A นะฮะ มีตัวแบบคือประเทศตะวันตก B นะฮะ เร่งสร้างชาติและรัฐชาติไปพร้อมกันนะฮะ C สลายความแตกต่างหลากหลายทางชาติพันธุ์ D นะถูกทุกข้อ ข้อไหนนะครับ
หนูก็ตอบดีค่ะ
ใช่ ข้อนี้นะฮะเป็นข้อที่ถูกต้อง ไปดูตามเอกสารที่ผม ให้พวกเราไว้นะฮะคำตอบก็คือข้อนี้นะฮะถ้าไปอ่านดีๆก็จะพบเราจะพบสองตัวแรกเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ตัว C เนี่ยเป็นตัวที่ผมเอ่อก็ก็มีอยู่ด้วยนะฮะต้องต้องเข้าไปดูเนาะ ในการเฉลยครั้งนี้มีใคร มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะครับ โอเค ดังนั้นเดี๋ยว อีกประเด็นหนึ่งที่อยากคุยกับพวกเราคือ พวกเรารู้แล้วนะว่าจะต้องมีการสอบ กันในวันที่หนึ่งสิงหาคม ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง โอเคไหมฮะ สอบอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะฮะ แต่ด้วยความห่วงใยก็คือ ช่วยสอบบริเวณที่มี เน็ตแรงๆหน่อยนะฮะ หรือในพื้นที่ที่เน็ตแรงๆนะฮะ แล้วก็ไฟไม่ดับง่ายๆนะฮะ คือมีเน็ตเยอะพอที่ทำให้คุณเนี่ยสอบได้ อย่าทำที่หอเลยนะฮะ เพราะมีมีคนบอกว่าเน็ตหอเสียไฟดับอะไรเงี้ย พอไฟดับปุ๊บเน็ตก็ไม่มีใช่ไหมฮะ ผมจะไม่ รับ อสอบซ่อมนะฮะ กับคนที่อ้างเหตุผลอย่างนี้นะฮะ หรือลืมวันสอบเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะ ผมแจ้งแล้วนั้นช่วย ช่วยด้วยนะฮะ ช่วยตามทำตามคำแนะนำด้วย มีเรื่องอื่นๆอีกไหมฮะที่ ที่อยากพูดคุยกันมีหรือเปล่าครับ ไม่มีนะฮะ ถ้าไม่มีขอบคุณครับทุกคนแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันในช่วงวันสอบนะฮะ เดี๋ยวผมส่งข้อสอบไปให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับทุกคน